ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ ที่มาติดตามรับชมช่องสบายสบายสไตล์คนพลัดถิ่น ครับ ผมกับพี่
ศิริวัฒน์ไพบูลย์เดชาวัฒน์ครับ
ครับก็มีสินค้ามาให้ได้เลือกได้หาได้จับต้องกันนะครับ อันนี้ เป็นรถประมูลมาจากส่วนราชการเหมือนกัน ครับ ทะเบียนพร้อมโอนเหมือนกัน เป็นชื่อของพี่ศิริวัฒน์เรียบร้อยแล้ว ทะเบียน
ดชดา ฟอร์ฟันนะครับหนึ่งหกสามสองกรุงเทพมหานครครับ
ครับกรุงเทพมหานครพร้อมโอนนะครับ
คันนี้พร้อมโอนครับ
พร้อมโอนเลยครับรถคันนี้ ประมูลมาจากส่วนราชการ
ครับ
ทะเบียนทำเรียบร้อยแล้ว ก็ยังเป็นทะเบียนกรุงเทพอยู่ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถคันนี้ ก็เดี๋ยวจะพี่ศิริวัฒน์ก็จะพา ชมพาดู
เดี๋ยวจะพาชมรอบคันก่อน
รวมรอบคันแล้วก็ภายใน
ครับ
รถคันนี้ก็เป็นรถ สวยอีกคันหนึ่ง
ครับ
ไมล์น้อยด้วย
คันนี้ไมล์น้อย
ครับ
ครับ
ไมล์น้อย
ครับ เป็นรถใช้งานน้อยไมล์น้อยมากนะครับ
ครับ สีก็ยังเดิมๆอยู่เลย
สีนี้ก็เป็นสีดั้งเดิมยังไม่เคยอาบน้ำ
ครับ ยังไม่เคยอาบน้ำ
ครับ
ครับก็จะมีตำหนิด้านบ้างอะไรบ้าง
ก็มีบ้างรถเนื่องจากอายุรถแล้วก็การจอดรถอาจจะรถราชการก่อนที่จะดำเนินการประมูลก็อาจจะจอดในลานจอดตากแดด
นานหน่อย ตากแดด
ครับค่อนข้างมากนิดนึงแต่ก็ถือว่ายังใช้ได้ไม่
มากนิดนึง ยังใช้ได้
อ่าถ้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 าเอาไปดูแลขัดหน่อยก็คงจะสมบูรณ์
ครับ ยังสมบูรณ์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับผมเอา เดี๋ยวจะพาให้พี่ศิริวัฒน์พาชมรอบคันก่อนนะครับ
ครับ
บายสบายคนพลัดถิ่น กดไลค์กดแชร์แล้วไปเที่ยวด้วยกัน ชีวิตมันสั้น ออกเดินทางด้วยกันเถอะ ชีวิตมันสั้น ออกเดิน
รถคันนี้เป็นรถยี่ห้อมิตซูบิชิปาเจโร่ปี สองพันสิบ ครับไฟเป็นไฟ
ไฟ
โปรเจคเตอร์
ไฟโปรเจคเตอร์
ครับผม
ครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกสปอตไลท์นะครับ
ไฟตัดหมอก อ่าแล้วก็ไฟ Daytime Running Light
อ่าใช่ครับ
ด้วยครับผม ไฟเลี้ยวตรง
ครับ แล้วก็มีไฟไฟด้านล่างส่องส่องบันได
อ๋อมีไฟด้วย
ครับมีไฟด้านล่างส่องส่องบันไดเวลาขึ้นลงครับ
ครับ ครับผม
อ่าคันนี้นะครับ ยางเนี่ยอ่าจะเป็นยาง อ่าเขาเรียกยาง all terrain นะครับ อ่า ใช้แม็กขอบยี่สิบนิ้ว
ขอบยี่สิบ
ครับเป็นรถแต่ง
รถแต่งซิ่งวะนะฮะ
แต่งยางแต่งเฉพาะแม็กกับยางเท่านั้นนะครับ
ยาง อ๋อมีแต่เฉพาะยางเท่านั้น
เท่านั้นครับเพื่อให้รถดูสง่า
ครับให้ดูสวย
ครับสวย
ให้
ครับสำหรับประตูอะไรต่างๆยังเดิมนะครับรถคันนี้ไม่มีตำหนิ
ครับ
รอบคันนี้จะไม่มีการไม่ไม่มีตำหนินี่ที่ถูกเฉี่ยวชนอะไรเลยนะครับ
ครับ
จะสีสันนะครับก็ยังเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับ
ครับ
นะครับ อ่าด้านท้ายนะครับ ท้ายเดี๋ยวเปิดท้ายให้ นี่ครับ
เปิดท้ายครับ
ครับ
ภายในพี่
ภายในแล้วตัวเนี้ยนะครับก้านยกเนี่ยยังแข็งแรงมากยัง
ครับ
ยังดีมากยังแน่นมากนะ
ครับ โชค
โชค
โชคยังแข็งอยู่เลย
ครับเบาะนี้พับได้นะครับเป็นเบาะแบบพับนอนไปถึงโน่นเบาะหน้าคนขับเลยแบบ
อ๋อ
แบบราบหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
ตรงนี้มีเบาะ
ตรงนี้มีเบาะนั่งเพิ่มได้อีกนะครับ
ครับ อ่าดึงดึงดึงขึ้นมาที่ครับ
ครับ โอ้ถ้าอันนี้ถ้าจะดึงต้องต้องต้องไปขยับตัวเนี่ยนะครับ
ครับ พูดง่ายๆคือเป็นรถเจ็ดที่นั่งแล้วเนอะ
ครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งครับ
ครับ
ยังยังเหลือครบ
ครับ
เนี่ยครับกุญแจอะไรต่างๆ
เครื่องมืออยู่ครบ
เครื่องมืออยู่ครบนะครับ
ครับ
แม่แรงอะไรต่างๆอยู่ครบ
ครับผม
นะครับ คันนี้ไม่มีเฉพาะยางอะไหล่
อ๋อยางอะไรไม่มี
<laughs> ยางอะไหล่ไม่มี
อ๋อครับ
ครับ อันนี้ต้องหาเพิ่มเติมนิดนึง
ครับ
นะครับ อันนี้มาดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านที่สมบูรณ์ไม่มีถูก เฉี่ยวชนหรือ โดนอุบัติเหตุอะไรมาก่อนเลยโดยเฉพาะ <coughs> จุดที่ยืนยันนะครับกระจกทุกบานมีตรามิตซูบิชินะครับ ทั้งหมดเลยนะครับทุกบาน ตรงนี้นะครับ ประตูอะไรต่างๆก็จะเปิดปิดนิ่มเหมือนกับ นะครับประตูไม่มีล้าไม่มีไม่มีไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีดุกดิกเลยครับ มาดูด้านในนะครับ ครับด้านในนะครับฝั่งคนขับนะครับเบาะก็ มีความสวยงามสมบูรณ์วิทยุใช้งานได้ตามปกติมีรีโมทนะครับ มีรีโมทเป็นวิทยุดั้งเดิมนะครับจอติดบ้างดับบ้าง เป็นบางครั้ง
ครับ
ครับจอจอเนี้ยบางครั้งก็ติดบางครั้งก็ไม่ติดนะครับอันนี้
ครับ
แจ้งลูกค้า ด้านด้านบนนี้ไฟฟ้าเนี่ยใช้ได้ทุกจุดนะครับเหมือนเดิมเกียร์ออโต้
ครับ ไฟติด ไฟติดทุกดวงเป็นรถนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ
ครับ รถนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ
ครับ
ครับเกียร์อะไรสมบูรณ์ยังใช้งานได้
ครับ
มี
แอร์แบ็ก
แอร์แบ็กครับ ครับเบาะด้านหลังคนขับก็เช่นเดียวกันเป็นเบาะหนังแท้นะครับ นี่เป็นเบาะหนัง ทั้งหมดเลย ดั้งเดิม คู่ตัวรถ
คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะครับพี่
แล้วลองลองเปิดดูที่ไหนคุณเจ มันตอนเอามามันแสนสองตอนนี้น่าจะแสน แสนเท่าไหร่แล้ว แสนสาม อยู่ไหม เปิดไฟเปิดไฟนั่นนะเปิดไฟหรี่ครับ
ครับ รถคันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนสามหมื่นสองพัน
หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
กิโล
อ่าเลขไมล์อยู่ที่แสนสามนะครับคันนี้นะครับ
รีวิว ตัดคลิประหว่างทาง บางวันอยู่ภูเขา บางเช้าริมทะเล เจอที่ดินดีๆก็
ครับเป็นเครื่อง สองพันห้า ดีเซล ครับเครื่องดีเซล สองพันห้า คอมมาเร็วนะครับ
ก็มารีวิว
แบตเตอรี่ก็เช่นเดียวกันเปลี่ยนใหม่
แบตเตอรี่ใหม่เหมือนเดิม
ครับเปลี่ยนใหม่
ครับ
แล้วก็ระบบน้ำระบบน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยน
ของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้ว
ให้ใหม่ เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วครับ
ครับผม
กรองโซล่า กรองเครื่องครับ
กองเครื่อง ใหม่หมด
ใหม่หมดนะครับ
ครับ กอง
ห้องเครื่องนะครับจะคันนี้สวยมากแล้วก็จะมีแผง
การความร้อน
กันความร้อนเนี่ยยังถือว่า สวยนะครับ
ครับ
ฝากระโปรงอะไรเนี่ยยังสีดั้งเดิมนะครับ
บางบางบางเลย
บางๆครับ
ครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ
หากใจคุณก็โหยหาฟ้าใสกับเส้นทาง มากับเรา
เครื่อง ครับคันนี้ เครื่องนิ่มแล้วก็ไอนะครับ ไอเครื่องยนต์นี่ไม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 ่มีเลยนะครับ นี่ไอ นิ่ง
ชีวิตมันสั้น ออกเดินทางด้วยกันเถอะ ชีวิตมันสั้น
รถคันนี้นอกจาก ครับลูกค้าลูกค้าครับรถคันนี้นอกจากจะ สมบูรณ์ทุกอย่างแล้ว เซ็นเซอร์ถอยหลังก็มีให้สี่จุดนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สี่จุด ครับ ใช้ได้ปกติเลยใช้ได้ปกติเลยครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้ว ก็ ฝาก ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่ศิริวัฒน์ได้หา รถสวยๆ ของดีๆ มานำเสนอลูกค้าที่น่ารักอีกนะครับ รถคันนี้หมายเลขทะเบียน
ดอชดา ฟอฟัน
ฟอฟันหนึ่งหกสามสอง
ครับกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานคร คันนี้พี่ศิริวัฒน์จะเปิดราคาอยู่ที่
คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสน สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ
สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ
ครับ
ลูกค้าท่านใดสนใจปาเจโร่สปอร์ตคันนี้ เดิมๆทุกอย่างกระจกทุกบาน เป็นของแท้หมด
ของแท้หมดครับ
รถของพี่ศิริวัฒน์ทุกคัน
คัดมาแล้ว
คัดมาทุกคัน
อย่างดีครับ
ไม่มีตกน้ำ
ครับไม่มีครับ
ไม่มีจมน้ำ ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีชนหนัก นะครับ รถทุกคันที่เอามานี่ยังไม่ได้เก็บสีสักคันเลยนะ เอามาแบบไหนก็ขายให้ลูกค้าไปแบบนั้นเลย เพราะว่าจะได้ราคาจะได้ไม่สูงมาก จะได้ไม่แพงมากนะครับ ราคา สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจ โทรมาเลยครับ มาที่หมายเลข
หมายเลขนะครับ ที่ ชื่อสิริวัฒน์ไพบูลย์เดชวัฒน์ ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
แปดเก้าเจ็ด
แปดเก้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดห้า
หนึ่งห้าเจ็ดห้า
ครับ
พี่ศิริวัฒน์อยู่ที่บ้านแสลงโทน
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับ ถ้าลูกค้าต่างจังหวัดก็โทรนัดซะหน่อยนะครับ
ครับติดต่อง่ายอยู่
นัดแล้ว ครับ
ติดกับถนนลาดยางสี่เลนสายประโคนชัยบุรีรัมย์ครับ
ครับ ครับ มีบริการส่งด้วย
ได้ครับ ส่งได้ครับ
อ่า ถ้าถ้าไกลเกินก็
ส่งได้ทั่วประเทศแต่ ตกลงในเรื่องเงื่อนไขการ ระยะทางสักนิดนึงแต่ถ้าระยะใกล้ๆนะร้อยสองร้อยโลนี้ก็ถือว่าส่งให้ได้ไม่มีปัญหา
ครับผม ครับส่งฟรีเลยใช่ไหม
ครับ ส่งฟรีครับ
อ๋อ ถ้าระยะทางไม่เกิน สองร้อย โลนี่ก็ส่งฟรี
ครับผม
รถทุกคันนี่คือขับไปให้ลูกค้าเลย
ได้ครับ
จะได้มั่นใจว่า
ครับ
รถเรา ใช้ได้จริงดีจริง
ใช้ได้จริงครับ
แล้วก็
รับรองเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเดินทาง
เครื่องยนต์เกียร์
ครับ
ครับ ครับ
ระบบขับเคลื่อนต่างๆ
ขับเคลื่อนต่างๆ ว่าสมบูรณ์จริงๆ
สามารถ ครับ
สมบูรณ์จริงๆ
มั่นใจในการเดินทาง
ครับผม
ไกลได้ตลอดเวลา
ครับผม
นะครับ
ก็ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักมากทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับครับสวัสดีครับครับ
เก็บทุก moment ไว้ในคลิปนี้ จังๆ